ครับ สวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับ ก้อนคำอีสานบ้านแมดครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ผมสิมารีวิว คอมพิวเตอร์ครับพี่น้องครับเคสคอมพิวเตอร์ครับพี่น้องครับ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นเคสเปล่าเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่า เป็นชุดเลยครับพี่น้องครับ เป็นชุดข้างในของผม Core ไอ สาม ครับพี่น้องครับ Core ไอ สาม Gen ห้าครับพี่น้องครับ แต่ว่า ยี่ห้ออย่างผมโมโหนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ ผมลืมแล้ว นี่ครับ อันนี้ซองนี่ ยู เอส บี สามจุดศูนย์นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ เสียบไม้ครับ อันนี้ก็หูฟังครับ อันนี้ก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ครับพี่น้องครับ อันนี้ ปรับพัดลมครับพี่น้องครับ ปรับพัดลม ข้างหน้าครับ อันนี้ปรับพัดลมข้างหลังครับ อันนี้พัดลมสองตัวครับพี่น้องครับ หนึ่งสองนี่พัดลมครับ อันนี้การ์ด render ครับพี่น้องครับ อันนี้การ์ด render อันนี้หน้าจอครับพี่น้องครับ หน้าจอ ของคอมตัวนี้ครับ พี่น้องครับ หน้าจอ ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็น การ์ด render ของโอเคอร์ครับ พี่น้องครับ เป็นของโอเคอร์ ครับพี่น้องครับ แล้วก็ มีไฟนำครับพี่น้องครับ อันนี้ไฟ อันนี้มีไฟฮาร์ดดิสก์อันนี้ฮาร์ดดิสก์ครับ แสดงถึงฐานะฮาร์ดดิสก์ ครับ อันนี้ถึงฐานะตัวเครื่องครับ system ครับพี่น้องครับ ตัวเครื่อง ครับพี่น้องครับ อันนี้ไฟ ยู เอส บี ชาร์จแบตเตอรี่ก็ได้ครับ ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ครับ ยู เอส บี ตัวนี้ครับพี่น้องครับ สามารถที่ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ ใส่กับอีกฮาร์ดดิสก์อีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ ตัวนี้ครับ ไฟตัวนี้ครับ พี่น้องครับ แล้วก็ อันนี้ปุ่ม ปุ่มหยุด ครับพี่น้องครับ ตัว R ปุ่มหยุด stop ครับพี่น้องครับ อันนี้ปุ่ม power ครับพี่น้องครับ power ปิดเปิดเครื่องครับ ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็พัดลมหนึ่งตัวครับ อันนี้ก็พัดลมสองตัวครับพี่น้องครับ อันนี้พัดลมสองตัวครับพี่น้องครับ ครับอันนี้ก็ฝาด้านข้างครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาเบื้องด้านหลังครับ อันนี้ก็ด้านหลังครับพี่น้องครับ อันนี้น็อต ติดยึดติดกับฝาหลังครับพี่น้องครับ อันนี้เมนบอร์ดครับพี่น้องครับ เมนบอร์ด Core ไอ สาม ครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับ นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ สาย อันนี้ก็สายเดี๋ยวผมเสียบไว้ครับอันนี้ก็ สาย วี จี เอ สาย อีกสายตัวหนึ่งครับพี่น้องครับสีขาวครับพี่น้องครับ อีกสายหนึ่งเป็นหัวสีน้ำเงินครับสายสีน้ำเงิน ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับพี่น้องครับ ผมเสียบไว้ครับพี่น้องครับ ป้องกันไว้ อันนี้ก็เสียบล็อกไว้ครับพี่น้องครับ อันนี้ power supply นี่ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ ยี่สิบโวลต์ เจ็ดร้อยยี่สิบวัตต์ครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ power supply เจ็ดร้อยยี่สิบวัตต์ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ถาด ถาดใส่ป้องกันฝุ่นอยู่ข้างใต้ครับพี่น้องครับอยู่ทางใต้พัดลมครับมันจะมีพัดลม ระบายอากาศลงไปข้างล่างแล้วก็มันตัวนี้มันก็สีร่อง เป็นแผ่นฝุ่นครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับแยกมาแล้วครับแยกมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับมันจะเป็นแผ่นร่องฝุ่นครับทางใต้ครับพี่น้องครับ เท่ากับปัดฝุ่นปัดหยังออกครับแล้วปัดเสร็จแล้วเขาก็เอาเข่าคือเก่าครับ เอาเข่าแบบนี้นะครับพี่น้องครับ แต่ยัดเข้าไปทั้งทีแหละครับซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ ครับ เดี๋ยวผมสิหันอีกข้างขวาให้เบิ้งอีกแล้วครับพี่น้องครับ ครับอีกฝั่งหนึ่งสิเป็นกระจกครับพี่น้องครับ เป็นกระจกมองเขาไปเห็นข้างในหมดครับพี่น้องครับ เพราะว่าเห็นหมดแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นคอมประกอบแล้วครับพี่น้องครับ เป็นคอมที่ผมประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ข้อไอสามครับพี่น้องครับ การ์ดจอกับการ์ดจอ gaming ครับของ เอ็ม เอส ไอ ครับพี่น้องครับสีแดงครับ สี่กิก DDR ห้า ครับหกสิบสี่บิตครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะซื้ออยากจะสอบถามก็ โทรเข้ามาแล้วก็ทักเข้ามาเด้อครับ เดี๋ยวผมสิบอกอีกที่หนึ่งครับ ครับผม ครับพี่น้องครับไอ้ที่ผมรีวิวนี่ให้เบิ้งนะครับผมบ่ขายเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าผมจะให้ลูกชายผมเล่นเกมครับพี่น้องครับ เวลาเลิกเรียนมากครับพี่น้องครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสิไปประกอบไปเบิ้งนะครับพี่น้องครับว่า พัดลมทั้งหน้าแล้วก็พัดลมทั้งหลัง มองนี้ครับ ว่ามันสิสวยงามส่ำใดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ้งตอนประกอบกันเลยครับสำเร็จแล้วครับพี่น้องครับไปเลยครับผม ครับพี่น้องครับผมกับประกอบให้พี่น้องเบิ้งเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ไฟสีแดงนะครับพี่น้องครับ อันนี้อันนี้ตัวเร่งไฟครับเดี๋ยวสิเร่งให้เบิ้งครับ อันนี้ปิดครับปิดครับอันนี้เปิดครับ อันนี้ปิดไปทางซ้ายครับอันนี้เปิดไฟครับพี่น้องครับ อันนี้สำหรับตัวข้างหน้าครับ ตัวข้างหลังสำหรับตัวข้างหลังคือตัวนี้ครับนี่ครับ อ่านี่ปิดครับอันนี้ปิดครับพี่น้องครับอันนี้เปิดครับ แล้วแต่เฮาสิเร่งเอาไฟหน่อยไฟสูงไฟงามส่ำใดก็แล้วแต่ครับอันนี้เร่งสุดครับพี่น้องครับ ครับผมก็ได้ประกอบคอมให้พี่น้องเบิ่งเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้ข้างหลังกับพัดลมมีไฟกันครับ อันนี้ไฟ power supply ครับพี่น้องครับ เป็นว่าใส่ได้ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขอเบิ่งข้างในแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อ่า ครับอันนี้อุปกรณ์ข้างในครับ อันนี้พัดลมครับ อันนี้การ์ดจอครับพี่น้องครับ การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสามศูนย์ ของ เอ็ม เอส ไอ ครับพี่น้องครับ ของ เอ็ม เอส ไอ ครับพี่น้องครับ GAMING ครับพี่น้องครับ DDR โฟร์ สี่ กิกครับ หกสิบสี่ บิตครับพี่น้องครับ ครับ ผมก็ได้ประกอบคอมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายนี่ครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็ได้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สุวรรณเพ็งหนึ่งร้อยบาท